สามข้อที่เราอาจไม่รู้ว่าผลไม้เนี่ยทำให้เราเพิ่มความอ้วนได้ด้วยคืออะไรนะครับข้อที่หนึ่งนะครับคือกินผักผลไม้ก็อ้วนได้นะเราเข้าใจเรื่องนี้ว่าเฮ้ยจริงๆผักผลไม้กินได้ข้าวแป้งน้ำตาลกินได้แต่อย่ากินเกินความจำเป็นดังนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนข้อที่สองเลยนะครับการที่ผลไม้รู้สึกว่าไม่หวานแต่ก็มีน้ำตาลได้ข้าวที่เราบอกว่าไม่หวานนะครับมีคาร์โบไฮเดรตถึง ยี่สิบแปด กรัมนะครับเพราะอยากจะให้เปรียบเทียบกันว่าเวลาที่เราลดข้าวลงนะครับหนึ่งทัพพีคาร์โบไฮเดรตหายไป ยี่สิบแปด กรัมแต่เราก็กินผลไม้เข้าไป เยอะกว่าข้าวที่ลดลงนั่นคือเหตุผลที่ทำไมบางคนถึงไม่ค่อยผอมลงนะครับข้อที่สามนะครับร่างกายดูดวิตามินและและโปรตีนในผักผลไม้ได้จำกัดเราจึงไม่ได้คำนวณโปรตีนที่ได้จากผลไม้เนาะเนื่องจากมันดูดซึมได้น้อยนะครับอันหนึ่งกรัมเนี้ยมันน้อยมากเลยกินคอลลาเจนของผมซองเดียวที่พี่สาวผมทำให้ก็สิบกรัมและอ่ะใครอยากดูคอลลาเจนนะครับก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วก็ไปศึกษาได้